คิดยังไงทำไมโค้ชใหม่ถึงมาขายยาลดน้ำหนัก หลายคนอาจจะคิดแบบนี้นะคะว่าทำไมถึงตัดสินใจเป็นโค้ชเป็นครูอยู่ดีๆสอนอยู่ดีๆทำไมถึงมาขายยาลดน้ำหนัก อย่างแรกต้องบอกก่อนเลยว่าสิ่งที่โค้ชขายไม่ใช่ยาลดน้ำหนักค่ะ สิ่งนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นยาลดน้ำหนักก็คงไม่กล้าเอามากิน แล้วก็กล้าเอามาขาย ชื่อเสียงกว่าจะสร้างมาได้ถึงทุกวันนี้ต้องบอกว่าสั่งสมแล้วก็ตั้งใจสร้างมามากๆ อย่างที่สองค่ะต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักแล้วเป็นอะไร ตอนแรกๆเริ่มเลยเนี่ยต้องบอกว่าตัวโค้ชเองเนี่ยดูแลสุขภาพคุณแม่มาตั้งแต่โค้ชเริ่มเรียนจบ แล้วแม่ก็มีภาวะเครียดแล้วก็ชอบกินเยอะมาก จนทำให้คุณแม่เนี่ยน้ำหนักเกิน แล้วก็มีไขมันเกาะตับ แล้วก็มีไขมันเกิน เป็นไขมัน แอล ดี แอล ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคความดันหรือว่าไขมันอุดตันได้ง่ายมากๆ ก็เลยหาวิธีค่ะว่าจะทำยังไงนะ มีตัวไหนบ้างไหมนะที่ในท้องตลาดเนี่ยจะทำให้แม่ของเราผอมลงได้ เพราะว่านอกจากอ้วนขึ้นในเรื่องของสุขภาพแล้วเนี่ย ตอนนั้นมันมีอยู่ตอนที่แม่ไปงาน แล้วก็เจอญาติหลาย ๆ คน แล้วก็มีคนนึงค่ะเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่า โอ้ เดี๋ยวนี้สมบูรณ์ขึ้นเนาะ กินเยอะเหรอ เชื่อไหมคะว่าแม่โค้ชใหม่คิดเรื่องนี้เนี่ยมา สองสาม ปี คิดวนเวียนอยู่ว่าทำไมทำไมเขาต้องมาทักแม่แบบนี้ด้วยทำไมแม่อ้วนนักหรอทำไมเขาต้องมาทักว่าอ้วนด้วย มันไม่ได้อ้วนขนาดนั้นไหม สิ่งที่เรารู้คือเรารู้เลยว่าแม่รู้สึกว่าเมื่อมีคนมาทักมันไปกระทบจิตใจแล้วก็รู้สึกไม่มั่นใจ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วเรื่องของสุขภาพเรื่องของสัดส่วน มันไม่ได้หมายความว่าคนเราจะต้องเป๊ะเหมือนนางแบบ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้หุ่นเป๊ะเหมือนนางแบบ ตัวนี้ทำขึ้นมาอย่างแรกเริ่มต้นเลย เพื่อหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแม่ของตัวเองทำให้ไขมันเขาลดทำให้ความดันเขาดีขึ้นทำให้สุขภาพเขาดีขึ้นทำให้น้ำหนักไม่เกินทำให้คุณแม่มีความมั่นใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะ จุดเริ่มต้นเกิดจากความรักรักคุณแม่ รักที่อยากจะให้เขาสุขภาพดี แล้วก็รักตัวเองที่อยากจะให้สุขภาพของตัวเองดีเช่นกัน ก็เลยตั้งชื่อว่า Love นี่แหละค่ะ L U V Love Love yourself Love your health เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าพลิกหลังกล่องดูสารสกัดเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าสารสกัดของเราเนี่ยมาจากธรรมชาติ ซึ่งสามารถบอกได้จริง ๆ เลยว่ามาจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากชาเขียว กัวกัมอ่ะกัวกัมก็เป็นไฟเบอร์จากพืชนะคะ ผงชาสีม่วง สารสกัดจากกาซิเนีย หรือว่าส้มแขก มัลเบอรี่ค่ะ แอปเปิลค่ะ แอปเปิลตัวนี้เราก็ใช้นวัตกรรมนะคะ แอปเปิลฟีนอลจากประเทศอิตาลีเลย ซึ่งเป็นนวัตกรรมอันดับหนึ่งของอิตาลีเลย ที่เขามีงานวิจัยรองรับเยอะมากๆว่าตัวนี้เนี่ยทำงานกับไขมันโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครทานไปแล้วบอกว่าทานไปสักพักแล้วรู้สึกว่าน้ำหนักไม่ได้ลด นั่นหมายความว่าไขมันเนี่ยมันออกไปแล้ว ไขมันมวลไขมันเนี่ยที่มันทำให้เราอ้วนทำให้รอบเอวเราเยอะทำให้สัดส่วนเราเยอะเนี่ยเขาออกไป เพราะฉะนั้นพอมันลดไปถึงระดับหนึ่งเนี่ยก็มันจะไม่ได้ลดแบบลดฮวบฮาบแต่เขาจะไปทำงานกับไขมันส่วนอื่นๆ เช่น ที่แทรกอยู่ตามอวัยวะภายในที่อยู่ใต้ผิวหนังหรือ visceral fat ตัวนี้นะคะ หลายคนเนี่ยทานไปแล้วเห็นผลชัดเจนมากๆในเรื่องของสัดส่วน ถ้าเกิดว่าใครน้ำหนักเนี่ยเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย ทานตัวนี้เข้าไปอ่ะแรกๆเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่าเราอ่ะลดลงชัดเจนเพราะอะไรเพราะไขมันมันเยอะมาก และพอตัวนี้เขาเข้าไปทำงานกับไขมันแบบเน้นๆเลยทำให้สัดส่วนเราลดลง ตัวเราก็เลยลดลง น้ำหนักเราเลยก็เลยลดลงนะคะอ่ะต่อไปก็จะเป็นสารสกัดจากส้มสีเลือดค่ะ ตัวนี้ก็เป็นนวัตกรรมเช่นกัน เป็นงานวิจัยจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้คือโมโรซิลค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ช่วยทำงานกับไขมันเช่นกัน สอง ตัวแล้วนะ ตัวอื่นก็มีอีกหลายตัวที่ทำงานกับไขมันนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีส้มขมพริกไทยดำช่วย burn ทับทิมช่วยเรื่องผิวพรรณต้องบอกว่าตัวนี้ให้คุณแม่ทาน แล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นเครื่องหมายการันตีเลยว่าคุณแม่เนี่ยอายุ หกสิบห้า แล้ว ลดน้ำหนักมา สิบ กว่าปีไม่สามารถลดได้ แต่ว่าเราเนี่ยแสดงความจริงใจให้ลูกศิษย์ทุกคนเห็นเลย แล้วก็แม่ไม่เคยลดน้ำหนักได้เลย ตัวนี้นะคะ คุณแม่เนี่ยทานเองจริงๆ เจ็ดถึงแปด เดือนลดไปถึง สิบเอ็ด กิโล ซึ่งทำให้เขาเนี่ยข้อเข่าเขาดีขึ้น เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยมันลดลงทำให้ไม่ต้องไขข้อไม่ต้องรับน้ำหนักเยอะเกินไป ความมั่นใจมากขึ้น เวลาไปไหนมาไหนคนก็จะทักว่าโอ้ผอมลงหรือเปล่าเนี่ยเอ้าไปทำอะไรมาผอมลงนะเนี่ยเอ้าพุงไม่ยืดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนทักอะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งมันทำให้ความมั่นใจของผู้หญิงคนหนึ่งกลับมาทั้งๆที่คิดว่าอายุเยอะแล้วก็คงจะลดไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าลดน้ำหนักไปแล้วจะผอมจะโทรมเพราะว่าเราใส่ทั้งตัวมัลเบอรี่แล้วก็ตัวทับทิม เวลาที่เราลดน้ำหนักเนี่ยเขาจะมีอนุมูลอิสระออกมา ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระออกมาสู้ทำให้เราเนี่ยไม่แก่ เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเวลาเขาลดน้ำหนักลงมาเขาจะแก่ ตัวนี้เนี่ยคิดค้นมาแล้วว่าถ้าเกิดว่าผอมลงน้ำหนักลงต้องไม่แก่ไม่เหี่ยว ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสด้วย และตัวนี้ค่ะโค้ชใหม่ก็ทานเองด้วยไม่ได้ทานเพื่ออยากจะให้ตัวเองผอม slender อะไร แต่ว่าทานเพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่มีไขมันส่วนเกิน ไม่มีไขมันเกินนะคะ ไม่ว่าจะ แอล ดี แอล หรืออะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้เนี่ยเคยไปวัดเห็นตัวเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ ไปวัดก็ไขมันเกินเช่นกัน แอล ดี แอล ก็ สองถึงสามร้อย พอไปวัดมาล่าสุดก็คือลดลงมาเหลือร้อยกว่า ซึ่งอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าภูมิใจมากๆ ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อแค่เป็นยาลดน้ำหนักอย่างที่หลาย ๆ คนเข้าใจ ไม่มีสารอันตราย ไม่มีสารกล่อมประสาท ไม่มีไซบูรามีน ตัวนี้สารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะฉะนั้นดีใจมากที่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ Love ค่ะได้ออกไปช่วยเหลือผู้คน บางคนเนี่ยที่ชอบทานของมันของทอด ของปิ้งย่างต่างๆทำให้ไขมันเนี่ยมันเกิน แล้วเวลาไขมันเกินเนี่ยเขาก็จะไปสะสมตามสัดส่วนของร่างกายอยู่ไปนานๆเขาก็จะกลายเป็นเซลลูไลท์เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเข้าไปทำงานกับไขมันโดยเฉพาะไม่ว่าจะบล็อกไขมันที่เข้ามาใหม่ burn ไขมันเก่าออก แล้วก็ช่วยทำให้ผิว bright เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้ใครที่อยากจะได้ใครที่สนใจ อยากจะบอกจากใจว่าผลิตด้วยหัวใจ ผลิตด้วยความรักไม่ใช่แค่แม่ตัวเอง แต่วันนี้รู้แล้วว่าตัวนี้ออกไปช่วยเหลือผู้คนได้มากมาย ตอนนี้เราผลิตเป็นล็อตที่ สี่ แล้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยน packaging เป็นสีดำเท่สวยหรูแบบนี้ แล้วก็มีแอปเปิลแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆ เท่มากๆ ดูแพงมากๆ ใครที่เคยคิดว่าโอ้โหเวลาถือแบบกลัวคนอื่นรู้ว่าถือยาลดน้ำหนักกินแบบโอ๊ยลดน้ำหนักหรือเปล่ากลัวอ้วนเหรอ ไม่ต้องกลัวแล้ว เพราะว่าหลังจากนี้เราจะภูมิใจที่เราพกกล่องนี้ไป คนเห็นก็โหดูดีดูแพง ดูมีคลาสดูมี taste ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนได้เปิดใจลองค่ะ หลายคนน้ำตาลแบบเกิน น้ำตาลในเลือดเกินเอาไปทานเนี่ยเขาช่วยลดระดับน้ำตาลได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับไขมัน น้ำตาลเนี่ยเวลาเราทานน้ำชงน้ำหวานชานมต่างๆ สุดท้ายเขาก็จะกลายเป็นไขมันเช่นกัน เพราะฉะนั้นรีบไปหยุดเขาก่อนรีบตัดวงจรความอ้วน